จ้าแฟนมันมาพอละโงกหมู่หนึ่งจ้ะพี่น้อง โงกดงจ้ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งจ้ะเบิ่งพุ่น อ๋อเป็นเงาเป็นเงาเป็นเงาอยู่จ้ะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย พุ่นจ้ะป้า ตาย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  สาวฝนมวนเหี่ยว สวัสดีจ้าสวัสดีในเสาร์วันที่แปดกรกฎาคมหกห้าจ้ะพี่น้อง วันนี้สาวฝนพาพี่พาน้องเดินทางเข้าป่าให้เก่าจ้ะ มันลุ้นน้ำกันนะสิบ้านเฮ็ดหยังขึ้นภูปักบักพริกจ้ะ จ้าหลงกับสาวฝนสาวฝนกับมากับแฟนนี่เก่าจ้ะ
สวัสดีครับ
ไปจ้ะพี่น้อง นี่เขาก็เดินทางสี่คนจ้ะมากับอายกับเอื่อยอีกนอกจากเนาะไปจ้าพี่น้องไปลุ้นน้ำกัน ส่งอีจันจ้ะ ดอกแรกของหาคลิปค่ะ จ้า จ้าถึงแดง ตัวนี้เป็นแดงสวมพี่น้อง เป็นเขากำสวยๆจ้ะ งอกดงจุ่มจ้ะ เขากำจ้ะ แดงขาวลายจ้ะ แดงขาวเตี้ยจ้ะ จ้าแฟนมันมาพอละโงกหมู่หนึ่งจ้ะพี่น้อง โงกดงจ้ะ กำลังสีโพเลยจ้า สายฝนขึ้นมาเขาก็ได้เต็มตะกร้าอยู่จ้ะ คู่ผัวเมีย ไข่เป็นจ้ะ ตกดอกเดียวจ้ะ อืม
อืม
จ้ะ จ้าแฟนมาเจอเลยจ้ะพี่น้อง ไข่ละโงก
กำลังขึ้น
กำลังขึ้นเนาะ
สงบแล้วครับผม
มือตัวนี้ละโงกขาวจ้ะ มาหันซาฟนเก็บไกลๆกันเป็นละโงกดง อืมไข่ละโงกขาว ผู้เขามาเขาก็ได้อยู่เนาะแต่เขาได้เฮ็ดผึ่ง จ้า แดงร่างแตกจ้ะ อืมบานพี่น้อง ใส่ได้อยู่จ้ะ จ้ะ แต่พี่น้องสาฝนมาขอให้ผึ่งแดงเป็นหมูเลยจ้ะ
ไปครับผม
ผึ่งแดงรังแตกพูน ไปเลยจ้ะพูนไปพอพูน โอ้
ครับผมคือพ่อ
ย
โอ้ย
มาแล้วจ้ะ จ้า แกงแสบแกงหวานกันด้วยจ้ะ
อืมครับผมมาแล้ว
ยังอีกจ้ะยังอีก ดอกนี้สวยๆ แดงนะแดงสั่นจ้ะ เนาะของมือภาษาฝนเนี่ยเขาเตะไว้ เขาดง ปุ๊อยู่
หน่อย
เขาดงจ้ะจักคือกัน
ครับผม
จ้ะ นี่บ้านเถาพี่น้อง นี่ดีอยู่ แข็งดีแห้งจ้ะ โอ้ยพี่น้องให้เพิ่งสุก หาคนให้เพิ่งน้ำอ้อยจ้ะ เบิ่งทองเพิ่นพี่น้องสีทอง ตัวนี้ขาเพิ่นจ้ะ อีตันจ้ะเงาหนึ่ง เดี๋ยวให้ของสาฝนได้ขึ้นมาแน่ละจ้า แต่พี่น้องอีกดอกนึง ดอกมันยังน้อยบ่บ่เห็น จ้ะอีตันอีก นี่จ้ะ นี่พี่น้องเลย ดีตาดีให้ไหมจ้ะ อีตันนี่เป็นกระเตา ตันจ้ะ โอ้ยจะเป็นใส่หน่อยให้พี่น้อง นี่อีหลีจ้ะเขากำลังออกใหม่ ถือกินอีก ผึ้งเทียนจ้ะพี่น้อง อู้เหงานี่สี่ดอกจ้ะ
พี่น้อง
อืม นี่จ้ะ อืมอีกพี่น้อง จ้ะ
อ้าว
จ้า ผึ้งเทียนจ้ะ จ้า จ้ะ
พวกอันนี้ด้วยเนาะ
กำลังออกพี่น้อง เราจงไว้บ่ได้นอกจากไก่ทาง นี่ จ้า
อืมเห็นบอกให้เขาบ่ถึงอีมา
นี่จ้าที่เพิ่งเทียน
จะเปิดให้
จ้าให้เพิ่งเทียน ลักษณะลักษณะดอกเป็นทองเหลืองจ้ะ จ้า นี่จ้ะ ถอกำจ้ะ มันยังแข็งดีพี่น้อง นี่จ้ะ ไข่ละโงกขาวจ้ะ
อีหลี ละโงกขาว
ขาใหญ่ๆพี่น้อง
ผึ้งขาลาย มาย่างลงไปรถ
งอกดงข้างทางจ้า อ๋อระโงกขาวพี่น้อง งามเลยจ้ะ สองไข่จ้ะ ผึ้งแดงล้างแตกจ้ะ ผึ้งแดงล้างแตกจ้ะ เอ้ยพี่น้องงามแฮง จ้ะฝนมาแล้ว จ้ะ โอ้ย น้องเห็ดผึ้งกระดุม แซ่บเลยจ้ะเห็ดชนิด ผึ้งส้มจ้ะ โอ้ย จ้ะ ผึ้งส้มพี่น้อย จ้ะ ยังข้าม พี่น้องธรรมชาติ งามงามเลยจ้ะ อยู่ทั้งป่าทั้งภู ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะพี่น้อง ผึ้งน้ำอ้อย พี่น้องสาวฝนมาแล้ว สาวฝนมาพอให้ผึ้งกระดุมจ้า เอ้ยงามงาม โอ้ย หาตามหามานี่สองมือพี่น้อง มันนี่ขอหมานี่นะจ๊ะเนาะ เด้อเก็บเห็ดน้ำสาวฝนมาเด้อ เฮ้ย สาวฝนสะอ่อน แสบไปเด้อจ้ะ พี่น้องจ้าเป็นเงา เอ้ย นี่จ้ะ น้ำคักมาเนี่ยแค่นอกมานี่ นี่ จ้ะ เอ้ย เอ้ย เริ่ม ฝนตกมาพี่น้องฝนตกมาใส่เพิ่นเมื่อวานนี่ เริ่มเห็นเห็ดหลายชนิดอีกแล้วจ้ะ
วันนี้ไปฟู่ได้เนี่ยสฝน
โอ้ยมันนี่บ่ สาว สาวไปปักพริกพี่น้องบ่มีจ้ะ ปักพริกก็กำลังเริ่มนะสิเป็นอีกสามสี่มื้อมันพี่น้องจะไปพาไปซ่อมใหม่ ตอนนี้สาวฝนอยู่ภูพระลานสูงจ้ะ เดี๋ยวสาวฝน สิมาหาภูพระลานสูงก่อนจ้ะประมาณอีกสองมื้อจะไปซ่อมใหม่พี่น้อง ใครละงูก็ได้สองหมู่คนเด้อจ้ะปักพริก ไปติดตามข่าวสารปักพริกก็รออีกมือสองมือจ้ะเดี๋ยวสาวฝนไปซ่อมให้เบิ่ง นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย สาวฝนมวนอีกแล้ว ดังไปไหม เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งจ้ะเบิ่งพุ่น อ๋อเป็นเงาเป็นเงาเป็นเงาอยู่จ้ะ เก็บกับสาวฝนกันจ้า นี่จ้ะ โอ้ยอายกับเอื่อยสาวฝนไปทางใดเนาะพี่น้อง มาน้ำกันสี่คนมานี่ แยกกันหาเนาะจ้ะ หลากหลายเฮ็ดมือหลากหลายเฮ็ดจ้า โอ้ย อยู่สั้นเด้อจ้ะ สาวฝนฝ่าวบ่ได้เลย
เฮ็ดดอกน้อยเด้แต่ว่าหลาย
แม่น พอดีแกงเลยจ้ะสนิ ฝากห้องอีกแล้วจ้า ที่แรกสาวฝนว่าจะไปเก็บอีกจ้ะหายากแห้งเมื่อวาน ฝนตกมาใส่เฮ็ดขึ้นแซวเลยพี่น้อง สาวฝนเลยดีใจ ใส่เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆจ้ะ
คิดว่าเพิ่นสิออกเบิดเลยเนาะ
แม่นึกว่าเพิ่นสิสุดเลย
โซนใดก็สิออกเบิดล่ะ
สาวฝนก็เห็นเริ่มเห็นเขาได้ละโงกผู้ละแกงผู้หยังเลยจ้ะมื้อนี้ โอ้ย น้องน้อยสาวฝนสิเอาไว้ เก็บมือใหม่จ้ะ
มาแค่โทรมาบุ๊
เนาะ ฝนอยากจะมาประทานเขา เหลือถึงเขาได้จ้ะ จ้าหกบ้านพี่น้อง หกบ้านสาวฝนมายางอยู่ได้ โบเห็นจ้ะ จ้ะพี่น้องโอ้พอหมูบางใหญ่นึงจ้า เพิ่งกระดุม โอ้ยมันหมานแหงเด้อ สาวฝนมาแล้ว ประมาณสาวฝนมาแล้วจ้ะแฟนเห็น
เจ้าพลเบิ่งจีละพุ่น ถ่ายให้พี่เขาน้องเบิ่ง
โอ้ พี่น้อง
หมู่นี่บ่แม่นสิ
แมนเบิร์ด
บ่แม่นสิเป็น
โอ้ย
จักดอกเจ้าฝน
ตาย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 
เบิ่งติล่ะเฮ็ด
สองสามร้อยดอกคนละจ้ะพี่น้อง โอ้ย
เบิ่ง ทางฝนมีอีกเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
โอ้ ทางหน้าเลย เอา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 
โอ้ย ลุยลุยจ้ะลุย
ทางนี้เก็บเลยเด้อ
เอ้ยเก็บซอยกันจ้ะ จ้ะ นี่สาวฝนไหนแฟนเก็บซอยเพิ่น เก็บมาเลยสร้างกุ
มันจะเข้าแน่
บ่เถานะ
เดี๋ยวเขา
ใส่
ไม่ใช่เป็น
โอ้
มันถือเป็น
โอ้ตัวนั้นบ่เอา
บ่
เอาแต่ขัดเอาเลย
อืม
โอ้พี่น้อง สาวฝนละมวนได้บ่ เอื่นหาอายเพิ่นอยู่จ้ะอายเพิ่นว่าพออยู่ โอ้ย เด้อเก็บเห็ดน้ำสาวฝนมาเด้อ เมื่อวานเพิ่นยังหน่อยเนาะสร้างกงเข้ามาบ่พอเนาะ บ่เห็น หรือว่าเฮาย่างไว้เนาะ โอ้ย พี่น้องจ้า ขายาวๆ แกงนี่ปุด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 เดียวกัน น้องสาวเพิ่นบ่
ถ้าอยู่ก็มี
พอฝนแค่บอกแฟนนะผมเคยเก็บพี่น้องว่าแน่มากว่าเป็นพืชอยู่จ้ะ นี่จ้ะ งูบ่หันพอว่าเป็นหยังกับพี่น้องเฮาสิเอามืออื่นลงงู ตอนนี้เอาเห็ดผึ่งก่อน ไปพันหอดหมองละโงกอยู่จ้า เดี๋ยวจะพากันมาอยู่ที่เห็ดผึ่งเลยจ้ะเนาะ โอ้ย ขอบคุณสาแน่กะยากันเด้อจ้าน้ำ อืม สะอ่อนน้ำบ่พี่น้อง โอ้ย นางพับเพียบใส่เลยแหล้วสาวฝน มวนคักจ้ะมวนคัก บ่มีหยังจ้ะไต่อุ้มใหม่ เบิ่งจ้ะเบิ่งเบิ่งความงาม เอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย
โอ้ถึงใจเฮงเลยครับ
เอ้ยจิตใจเห็นไหมพี่น้อง <laughs> เอ้ย เศร้าเมื่อยเลยจ้ะ เอ้ย หมูเหล็กวายใหญ่เลยหมูสองคักกว่าเก่า อืม เดี๋ยวเพิ่นสิคือกระดุมนี่พี่น้องสังเกตดีๆจ้ะ อุ้ยแสงแกงนี่ปึ๊ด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 กึดกึดดีจ้ะ
โอ้ย ถ้าผมที ผมมาที่ร้ายเนี่ย
หลายแห้ง
อุ้ยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจงไว้ให้อายก็เอื้อยแล้วเก็บน้ำมันหาแล้วบ่พอ ว่าเฮาสิเต็มตาเลยจ้ะพี่น้อง แบ่งปันกันเนาะจ้ะเอามานำกัน เอ้ย นอนบ่รับดอกพี่น้องสาวฝนนี่ ตื่นเต้น เป็นเห็ดหลาย แต่มาหอดใจแห้งพี่น้องหมูใหญ่คัก อุ้ย เดี๋ยวเด้อจ้ะให้หยาดแห้ง จ้า อืม เดี๋ยวว่าเมื่อวานเขามาบ่ได้เนาะสร้างกรุงเนาะเขาก็เลยบ่มา มันเข้ามาหาแต่ละโงกมันจ้ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันแม่นหลายธรรมดาจ้ะ หลายผูดหลายผู โอ้ย อืม
ไม่รูปเรื่อง แตกเบิดเนาะแถวนี้เนาะ
ทำไมนี่สร้างกรุงกระตา แต่งยอนยังยอนนั่งพับเพียบ
ไอ้
หลายแห่งพี่น้องก็เลยนั่งพับเพียบเก็บ อุ้ย เด้อเก็บเห็ดทางสาฝนมาเด้อ สวัสดีของเฮาแล้วจ้ะมันนี่ สาวฝนนี่บ่หมานบ่กลับจะตามล่าจนพ่อ จ้าจ้ามาจ้านี่พี่น้อง เก็บกันต่อเลยจ้า โอ้ยจะเป็นมวน รอดูก็อย่าว่ากันเด้อจ้าสาวฝนตื่นเต้น <laughs> ม่วนหลาย โอ้ย จ้ะ นี่จ้า อีกแล้ว หมู่เดียว เก็บจนวิ่นเห็นแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเลยนะ
เฮ้ย โอ้ โอ้ย เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ความงามของเห็ดมื้อนี้ ก็ตามเสมอเสมอต้องมานจังมือจ้ะพี่น้องมานอีหลี โอ้ย มือลุยๆเลยจ้ะ โอ้ย เมื่อยมองไกลมองจอรถได้พี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง
ฟังที
โอ้ย
เดี๋ยว
ผุนจ้ะป้า
เดี๋ยว
ตาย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  สาวฝนมวนเหี่ยว มาจ้ะพี่น้องเก็บต่อบัดนี้ อาหารสาวฝนเก็บภาพนิ่งเด้อ แต่ฝนอันซ่อน
สต๊อปอะไรก็ได้
จ้ะ พี่น้อง ชมพู่อองตองเลยจ้ะในกระตานี่ โอ้ย ตัดตัดปาดอย่างเดียวเลยจ้ะ เก็บรัวๆเลย อืม พี่น้องจ้า เฮ้ยมืออื่นนี่บานเลยจ้ะนี่ นี่เอามาพอก่อนจ้ะ โอ้ย เฮ้ย จ้า เก็บเห็ดนำกันยาวๆเลยจ้ะมื้อนี้กับสาวฝน กับสางกุ้ง พี่น้องบ่มีหยังเลยจ้ะ เฮ็ดทั้งนั้น ถ้าฝนสิอยู่ท่าใด ครั้งแรกเด้อจ้ะทั้งหน้าจะด้วยที่สาวฝนได้เก็บเป็นหมู่ใหญ่ค่ะปัน ที่สาวฝนเก็บหมองละดอกสองดอก จ้ะ
เวลาเท่าใดแล้วครับผม
ตอนนี้ก็แม่นบ่ายสองแล้วบ่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มุมไกลนี่เด้อจ้ะหก จ้ะ
มันร้อยขึ้นมาห้าสิบ
จ้ะนี่ จ้ะ จ้ะเก็บให้กันอีกจ้ะ เอาอีกยกหนึ่งพี่น้องบ่แล้วมือนี่ ไงแห้ง ได้หลายยกแห้งจ้ะ โอ้ย ความหมานชุดบ่อยู่แห้งพี่น้อง คือ มีแต่เห็ด บาง จ้ะ มานี่แต่เสาได้หาบเลยนะจ้ะพี่น้อง สาวฝนก็ไปเห็นใบผู้พุ่นก็นึกว่าเพิ่นสิบูมค่ะ บูบูมนะจ๊ะ อีกสามหมื่น เพิ่นสิออกที่หลังภูพระรามสูง ตามปกติที่เคยไปเก็บมาจ้ะ จ้าสาวฝนพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วจ้ะบัดนี้มื้อนี้ลงกระตาแล้วจ้ะ เบิ่งยอดเห็ดของเฮาพี่น้อง นี่จ้า มามาได้ผึ่งกระดุมตกถ่ายนะจ๊ะแต่บางคนก็เอิ้นอีกชื่อนึงจ้ะสาวฝนจำบ่ได้ว่าชื่อหยังนะจ๊ะ มานคักมานแหน่หมู่ใหญ่แห้งจ้ะนี่ หรือว่าอลังการเลยนะจ๊ะมื้อนี้ฝนตกลงมาใส่อีกเฮ็ดเกิดจ้ะพี่น้อง พิกัดของเฮากับภูพระลานสูงจ้ะรอบสุดท้าย จ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดให้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะพี่น้อง ถามมาลุ้นนำกันอีกมื้ออื่นจ้ะพี่น้องว่าสาวฝนสิมาเฮ็ดอีหยังแต่ละมื้อก็บ่คือกันหรอกจ้ะ สำหรับมื้อนี้สาวฝนขอตัวกลับบ้านก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า